ข้าวผัดพริกเผา สูตรเตาปฏิกรณ์ร้อนแรงจนโลกต้องจำ
เฮ้ย ตะหลิวฉัน มิติมืดที่ไหนมาเปิดตรงกระทะเนี่ยอาก
โอ้โห นี่มันเมืองหรือโรงงานปลากระป๋องยักษ์วะเนี่ย
ตรวจพบวัตถุอันตราย ประเภท ตะหลิวเหล็กกล้า สั่งการ กำจัดทิ้ง
นี่พวกนายกินไอเยลลี่สีเทานี่ไปได้ยังไง รสชาติเหมือนยางรถยนต์เก่าชัด
ปีบ จีด หิว พลังงานต่ำ ขอของอร่อย ปีบ
คอยดูนะเจ้าจิ๋ว ฉันจะ burn ระบบน้ำมันเครื่องนายด้วยความฟูของไข่เจียวจานนี้
แจ้งเตือน ตรวจพบกลิ่นที่ทำให้อัลกอริทึมมีความสุข ระบบกำลังรวน Error
ใครบังอาจทำเสียงซู่ซ่าในเมืองของข้า ความอร่อยคือไวรัส ต้องกำจัด
เรเซอร์เหรอ เจอพลังกระทะโค้งสถานฟ้าหน่อยเป็นไง ปิงปอง
พิกเซล กดปุ่มไนตรัสที่ถังแก๊สเร็ว เราจะไปซิ่งบนทางด่วนลอยฟ้ากัน
ซับ ซับ ซอย ซอย อย่าให้หอมใหญ่รอดไปได้ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน ผมจะเปลี่ยนดาบเลเซอร์พวกคุณ ให้กลายเป็นมีดหั่นผักที่คมที่สุดในจักรวาล กองทัพเดินด้วยท้อง ส่วนกองทัพหุ่นยนต์ต้องเดินด้วยส้มตำปลาร้าดิจิทัล
ออเดอร์มาส่งแล้วครับ ท่านผู้นำ เมนูนี้ชื่อว่า ความพ่ายแพ้รสเผ็ดจัด
จงคุกเข่าต่อหน้าหุ่นยนต์ยักษ์ของข้า มันไม่กินอาหาร มันกินแค่เหล็ก งั้นลองซดต้มยำกุ้งหม้อนี้ดูหน่อย เปรี้ยว เผ็ด เค็ม ทะลวงไส้เหล็ก
คำเตือน ความอร่อยเกินขีดจำกัด หัวใจเหล็กกำลังหลอมละลาย
ฮึก ข้าไม่เคยรู้เลย ว่ารสเผ็ด มันจะทำให้วงจรของข้า น้ำตาไหลได้ขนาดนี้
เอาล่ะทุกคน ต่อไปนี้ไม่ต้องกินน้ำมันเครื่องแล้ว มาต่อคิวรอข้าวผัดเชฟโต้งได้เลย
ปี๊บ อร่อยที่สุดในกาแล็กซี่ ปี๊บปี๊บ